Handa mayaṃ ธัมมคารวาทิคาถาโย bhaṇāma se. Ye ca atītā sambuddhā, ye ca buddhā anāgatā, yo cetarahi sambuddho pahunnasso kanāsano. พระพุทธเจ้าบรรดาที่ล่วงไปแล้วด้วย ที่ยังไม่มาตรัสรู้ด้วย และพระพุทธเจ้าผู้ขจัดโศกของมหาชนในกาลบัดนี้ด้วย Sabbe saddhammagāruṇo vihariṃsu vihatijā, yathāpi viharissanti esā buddhā na dhammatā. พระพุทธเจ้าทั้งปวงนั้น ทุกพระองค์เคารพพระธรรม ได้เป็นมาแล้วด้วย กำลังเป็นอยู่ด้วย และจะเป็นด้วย
เพราะธรรมดา
ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเช่นนั้นเอง Tasmā hi attakāmena mahantamabhikaṅkhatā, saddhammo garukātabbo saraṃ buddhāna sāsanaṃ. เพราะฉะนั้นบุคคลผู้รักตน หวังอยู่เฉพาะคุณเบื้องสูง เมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ จงทำความเคารพพระธรรม Na hi dhammo adhammo ca ubho samavipākino. ธรรมและอธรรมจะมีผลเหมือนกันทั้งสองอย่าง หามิได้ Adhammo nirayaṃ neti dhammo pāpeti sugatiṃ. อธรรมย่อมน ไปนรก ธรรมย่อมนำให้ถึงสุคติ Dhammo have rakkhati dhammacāriṃ. ธรรมแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมเป็นนิจ Dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. ธรรมที่ประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ตน
Esānisaṃso
dhamme suciṇṇe. นี่เป็นอานิสงส์ในธรรมที่ตนประพฤติดีแล้ว Na duggatiṃ gacchati dhammacārī. ผู้ประพฤติธรรมเป็นนิจย่อมไม่ไปสู่ที่ชั่วเลย